ตายไปซะแค่หน่อยนี่หน่อยเฮ้ยเฮ้ย อุปกรณ์หน่อยเดี๋ยวฉันจัดการพวกแกนี่ ย่า ในตอนนี้ก็เลยเป็น วันที่พวก Skibidi ต้องตาย โอ้โห เอาอะไรเหรอคิริโตะบอกนะ ไอ้บูสุด อืม เดี๋ยวก่อนนะ นายมีพลังมือนั้นยังไงอะ อ๋อ อ๋อดีนะ น่าจะเป็นเพราะ Secret Agent ให้มาเลย เอ้ยนั่นนี่ <laughs> คิดว่าพวกแกจะทำอะไรฉันได้อะฮะ ทีร้าน cameraman นายจะไหวไหมเนี่ยพวกเราก็ดีแหละแต่ต้องสู้กันเฮ้ย อะไรนะ นี่เป็นลิฟต์เอิมนายเปิดลิฟต์เหรอเปิดได้ไง ก็ เพราะว่า ไฟฉันเลย นี่มันที่อะไรกันเนี่ยอัปเกรด Skibidi ไงเพื่อน ทำอย่างเหมือน Skibidi ทอยตัวแรกเลย หืมเสียงเพื่อน เฮ้ย ไม่สามารถทำขึ้นมาได้ โอ้ อยู่นี่เหรอ เฮ้ยแน่แก โอ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองเพื่อนโอ้ย ย่าปิดเครื่องเร็ว อ๋อ นี่โอ้ย เออ ไปเร็วๆ ไม่ไอ้ scientist โง่เอ้ย มา scientist ปลอมเพื่อน โอ้ย เพื่อน ฉันเอานี่ซะ ทำไม เพื่อปกป้องลำไส้นั้น ไม่พี่ กลายเป็นโดนัทไปเลย จะเหมือนเอสไปแล้วเนี่ย อืม ฉันรู้เลยว่าไอ้บาวคาเมล่าแมน อาจจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า